สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวยูทูบเบอร์ทุกท่าน มือเก่ามือใหม่นะคะ มือเก่ากะบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเน้นมือใหม่ค่ะ เน้นมือใหม่ที่เข้ามาสร้างรายได้ในยูทูบเบอร์ของเรานะคะ แม่ยายแหววมื้อนี้ก็บ่มีสาระอีหยัง อยากพี่น้อง อยากมาให้กำลังใจพี่น้องครีเอเตอร์ ยูทูบเบอร์มือใหม่นำกัน ที่กำลังจะก้าวเข้ามา ผู้เจ้าบ่ต้องไปลังเลเด้อพี่น้อง มือใหม่นำกันเด้อ มือใหม่ แต่ว่าข่อยบ่ได้เป็นมือใหม่ดอก ข่อยมีรายได้แล้ว ข่อยอยากมาให้ผู้เจ้าฟ้าวเฮ็ดฟ้าวทำเอา อย่าไปฟังความผู้นั้น อย่าไปฟังความผู้นี้ อย่าไปฟังความแพลตฟอร์มนั้นแพลตฟอร์มนี้ มันสิลังเลเจ้าของ มันสิเสียการเดินทางของผู้เจ้า ถ้าผู้เจ้าคิดว่าสิเข้ามาสร้างรายได้ ผู้เจ้าต้องลงมือเฮ็ด อย่าไปเว้าซื่อๆ อยากมีรายได้ต้องลงมือเฮ็ด คืออาจารย์เพิ่นเว้าค่ะพี่น้อง เข้ามาในแพลตฟอร์มของยูทูบของเรา มีแต่ได้กับได้พี่น้อง สาระกะหลาย ความรู้กะหลายอยู่ในยูทูบเด้อ บ่แม่นย้องเด้ค่ะพี่น้อง บ่แม่นย้อง จั่งยายแหววนี่เฮ็ดคลิปมา มีรายได้มา 3 ปี 4 ปีแล้ว บาดนี้คลิปเก่าๆ ที่เราลงไปแล้ว เพื่อนๆ ก็ยังสามารถมาดูคลิปของเรา เพราะว่าคลิปของเราเป็นคลิปที่มีคุณภาพ เป็นคลิปที่มีสาระ สามารถดูได้ ถ้าเว้าง่ายๆ เบิ่งได้หมดปีหมดชาติล่ะค่ะพี่น้อง ถ้ามีสาระ เว้นแต่สิบ่มีสาระ พี่น้องจั่งสิบ่เข้ามาเบิ่งดูเนาะ พยายามเฮ็ดคลิปที่มีสาระ พยายามเฮ็ดคลิปสิให้มีคุณภาพ พี่น้องเข้ามาเบิ่ง เฮ็ดจั่งใดพี่น้องจั่งอยากเบิ่งอีก เข้ามาเบิ่งอีกรอบหนึ่งรอบสองเด้อ พี่น้องมือใหม่ ฟ้าวเข้ามา มาเฮ็ดมาทำ ฟ้าวมาเอาเงินนำกัน ยูทูบเบอร์ได้เงินจริงๆ นะคะ ข่อยหน้าตาข่อยคนบ้านๆ ผู้สูงวัยทำยูทูบเบอร์มีรายได้มาแล้ว 3 ปี 4 ปีค่ะพี่น้อง ช่องข่อยบ่ดังก็จริง รายได้ข่อยบ่หลายก็จริง แต่ว่าข่อยมีรายได้พี่น้อง อยู่ซื่อๆ มีรายได้ มันก็ดีแล้วตั๊ว เฮาเล่นโทรศัพท์มีรายได้เนาะ ข่อยเลยอยากให้พี่น้องมือใหม่เข้ามานำกัน ฟ้าวเข้ามา อย่าไปลังเล อย่าไปลวนเล อย่าไปลังเล ฟ้าวตัดสินใจ ฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวทำ ผู้เจ้าสิเฒ่าก่อน อายุมันบ่ได้ท่าผู้ใดเด้ ฟ้าวมาเฮ็ดมาทำเอา อยู่ในยูทูบเบอร์ได้เงินอีหลี ขนาดคนทอดไข่บ่เป็นก็ยังได้มาเปิดยูทูบเบอร์ ก็ยังได้มาเปิดเบิ่งยูทูบ การทอดไข่เฮ็ดจั่งใด เข้าไปดูที่ยูทูบ เพิ่นว่า คันดำนาเฮ็ดบ่เป็น เข้าไปดูที่ยูทูบ เพิ่นว่า การแกงนั่นแกงนี่ ทำกับข้าวไม่เป็น เข้าไปดูยูทูบ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง นั่นล่ะ ยูทูบมีสาระมากมายหลายอย่างให้เพื่อนๆ เข้ามาค้นพบหรือว่าดูข้อมูลต่างๆ หรือว่ามา หาความรู้ต่างๆใน YouTube ได้ค่ะพี่น้อง ฟ้าวเข้ามาเฮ็ดคลิปให้มีคุณภาพ อยากดัง อยากปังเร็วๆ บ่ยากจักเม็ดค่ะพี่น้อง ฟ้าวเข้ามาเด้อ ฟ้าวเข้ามา ยูทูบเบอร์ทุกท่าน เข้ามาเลย เข้ามาหลายๆ เข้ามาเฮ็ดมาสร้างเอาหลายๆ อย่าไปลังเล อย่าไปเชื่อผู้อื่น ผู้เจ้าต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวของเองว่า มาทำ YouTube จะมีรายได้จริงไหม บ่ต้องเชื่อผู้ใดเด้อ ข้อยนี่บ่เชื่อไผ ข้อยเชื่อเจ้าของเอง ข้อยสร้างมา ข้อยเฮ็ด YouTube มา 4 ปี 5 ปี ข้อยบ่เคยว่าได้ติเตียน บ่เคยว่า YouTube ได้ติเตียน เฮ็ดผิดกฎข้อนั้น เฮ็ดผิดกฎข้อนี้ ข้อยเดินช้าก็จริง แต่ว่าข้อยก้าวย่างของข้อยทุกก้าวสะอาดปลอดภัย จนมีรายได้เท่าทุกมื้อนี้ค่ะพี่น้อง สู้ๆ ค่ะ ยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ